สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2562 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 19:45 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแพทริก ซีมิยู วาโมโต เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ในโอกาสนี้ นางวารีวันจีกูรุเกเน ภริยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเคนยาประจำประเทศไทย ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย จากนั้นเวลา 20:05 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ในชีพจุลมนประธานศาลฎีกา ในฐานะนายกเนติบัณฑิตยสภานำเนติบัณฑิตผู้สอบไล่ได้ตามหลักสูตรของสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาสมัยที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2560 จำนวน 985 คน เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตร เนติบัณฑิตยสภาได้ก่อตั้งสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภาขึ้นเพื่อประสิทธิ์ประสาทวิชาและส่งเสริมการศึกษาวิชานิติศาสตร์ความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพทางกฎหมายอีกทั้งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์อยู่เสมอมีการจัดหลักสูตรพิเศษเพื่อเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญแก่นักกฎหมายและบุคคลทั่วไป นอกจากนี้เนติบัณฑิตทุกรุ่นต่างมีความสำนึกว่าการรักษาความยุติธรรมในแผ่นดินไม่ควรจะถือเพียงแค่ขอบเขตของกฎหมายจำเป็นต้องขยายออกไปให้ถึงศีลธรรมจรรยาตลอดจนเหตุและผลตามความเป็นจริงด้วย โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าขอแสดงความชื่นชมกับเนติบัณฑิตใหม่ทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จเนติบัณฑิตทั้งหลายส่วนใหญ่คงจะได้ปฏิบัติงานด้านกฎหมายเป็นอาชีพต่อไปทุกคนจึงควรตั้งความปรารถนาเสียแต่ต้นที่จะเป็นนักกฎหมายที่ดี นักกฎหมายที่ดีนั้นนอกจากจะต้องมีความรู้ในตัวบทกฎหมายอย่างลึกซึ้งเจนจัดแล้วยังต้องยึดมั่นในอุดมคติและจรรยาบรรณของนักกฎหมายอย่างเคร่งครัดคือกล้าที่จะปฏิบัติอย่างถูกต้องเที่ยงตรงทั้งตามกฎหมายและศีลธรรมด้วยในการนี้ทุกคนต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นในสัจธรรมคือความถูกต้องตามคลองธรรมและตามความเป็นจริงอย่างมั่นคงสำหรับเป็นกำลังส่งเสริมการประพฤติตนปฏิบัติงานมิให้หวั่นไหวเอ็นเอียงด้วยอำนาจแห่งโลกธรรมและอคติ นอกจากนั้นต้องฝึกให้มีความสุขุมถี่ถ้วนในกระบวนการทำงานทุกขั้นตอนเพื่อประคับประคองป้องกันไม่ให้งานที่ทำบกพร่องผิดพลาดไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดถ้าทำได้ดังนี้ทุกคนก็จะเป็นนักกฎหมายที่ดีผู้ทำรงรักษาไว้ซึ่งความยุติธรรมอย่างเที่ยงแท้ดังที่ตั้งใจปรารถนา ต่อจากนั้นเวลา 21:13 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำนายทหารราชองครักษ์พิเศษนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษนายทหารราชองครักษ์นายตำรวจราชองครักษ์ ราชองครักษ์ในพระองค์และนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณตนแสดงความจงรักภักดี โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสกับนายทหารราชองครักษ์พิเศษนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษนายทหารราชองครักษ์นายตำรวจราชองครักษ์ราชองครักษ์ในพระองค์และนายตำรวจราชองครักษ์ในพระองค์ที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณตน
คำว่าราชองครักษ์นั้นมีความหมายศักดิ์สิทธิ์ ความจริงเป็นคำที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก การที่ได้รับโปรดเกล้า เป็นราชองครักษ์ หรือนายตำรวจราชองครักษ์ ก็คืออย่างที่ ท่านนายก ได้กล่าวคำแทน ท่านทั้งหลายในคำปฏิญาณอันนั้น คือ คำที่สวยงามมากและครบถ้วน คือหน้าที่ราชองครักษ์เนี่ยมีหน้าที่ รักษาชาติบ้านเมืองคือรักษาชาติบ้านเมือง รักษาสถาบัน รักษา ประชาชน ในเวลาเดียวกัน รักษาความ ถูกต้อง รักษาความถูกต้อง ในประเทศ ให้เป็นไปตาม วัฒนธรรม ของประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่เก่าแก่มีวัฒนธรรมมีประวัติศาสตร์ มีสถาบันมีประชาชน ตลอดจนบรรพบุรุษของเรา ก็ได้ทุ่มเทรักษาบ้านเมืองมา พ้น ความวุ่นวายพ้นอุปสรรคมามากมาย เพราะฉะนั้นราชวงศ์รักก็คือรักษา สืบทอด สืบสานต่อยอด ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่เป็นผลดี ต่อ ส่วนรวมต่อประชาชน โดย นึกถึงประวัติศาสตร์ นึกถึง วัฒนธรรม และนึกถึง ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาติ เพราะว่าประวัติศาสตร์ขนบธรรมเนียมประเพณี ของประเทศ ค่านิยมที่ถูกต้อง ของประเทศ ไม่ใช่สิ่งล้าสมัยเป็นสิ่งที่จะต้องดำรงรักษาต่อไป
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ระดับภาคใต้และระดับประเทศประจำปี 2561 วันนี้เวลา 17:13 น.สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีในการนี้ทรงวางพานพุ่มและพวงมาลัยถวายราชสักการะในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศประจำปี 2561 นายเปาซีหมะผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2560 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในการนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศประจำปี 2561 จำนวน 12 คน โดยผู้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่นายมูฮัมหมัดฮยีมูซอและผู้ชนะเลิศฝ่ายหญิงได้แก่นางสาวรัตนาสหมานทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยจัดทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับภาคใต้และระดับประเทศต่อเนื่องทุกปีในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 มิถุนายน 2561 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงต่อพระมหาคัมภีร์ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันรวมถึงพี่น้องต่างศาสนิก ในการนี้รองประธานผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรี ผู้แทนจุฬาราชมนตรี ขอดูอา และขอพรจากพระเจ้า ถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นทอดพระเนตรงานศิลปาชีพของสมาชิกมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดนราธิวาสที่นำผลงานศิลปาชีพ 3 กลุ่มมาจัดแสดงได้แก่ กลุ่มแปรรูปกระจูด บ้านทอนอามาน กลุ่มเครื่องปั้นดินเผาพระตำหนักทักษิณราชนิเวศ และจากหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง รอตันบาตู และกลุ่มเรือกอและจำลองบ้านทอน รวมถึงนิทรรศการการดำเนินงานด้านอนุรักษ์ฟื้นฟูสัตว์น้ำในทะเล และโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเล อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส ตลอดจนผลิตภัณฑ์ 1 ตำบลใน 12 อำเภอจังหวัดปัตตานี เช่น กระเป๋าย่าลิเภา งานแกะสลักไม้ ผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก เป็นต้น ต่อจากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานในพระองค์ 904 จากกองแพทย์หลวง และโรงพยาบาลปัตตานี ที่ไปให้บริการตรวจรักษาโรค รวมถึงบริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นให้กับผู้สูงอายุ และประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี โดยมีราษฎรเจ็บป่วยไปรับบริการจำนวน 248 คน ตรวจรักษาด้านสายตา 185 คน และมีคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์เก่า 4 คน ไปติดตามผลการรักษา ซึ่งทรงมีพระเมตตารับผู้ป่วยจำนวน 6 คน อาทิ เป็นโรคหลอดน้ำเหลืองอุดตัน และโรคลิ้นหัวใจรั่วแต่กำเนิด ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ สร้างความปลาบปลื้มแก่ผู้ป่วยและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง แล้วทรงเยี่ยมราษฎรรวมถึงสมาชิกจิตอาสา และสมาชิกศิลปาชีพแผนกปักผ้า จากศูนย์ศิลปาชีพ บ้านวัดสำเภาเชย อำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานี ที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบอาหารเลี้ยงแก่คณะผู้ปฏิบัติงานและราษฎร ที่ไปเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างทั่วถึง จากนั้นเวลา 18:16 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ในการพระราชทานรางวัลแก่คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมา พร้อมกับพระราชทานรางวัลแก่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามดีเด่น ประจำปี 2560 ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจัดทำโครงการคัดเลือกคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดอิหม่ามที่มีผลงานดีเด่น เพื่อรับพระราชทานรางวัลเป็นประจำทุกปี เพื่อยกย่องเชิดชูให้เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ทางราชการและประเทศชาติ ด้วยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและอิหม่ามเป็นองค์กรและผู้นำของศาสนาอิสลาม มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคนให้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม ประกอบแต่คุณงามความดี และสร้างสรรค์ความเจริญแก่สังคมและประเทศชาติ โดยแบ่งเป็น 3 ประเภทได้แก่ ประเภทจังหวัดขนาดใหญ่ เป็นจังหวัดที่มีมัสยิด 101 แห่งขึ้นไป ประเภทจังหวัดขนาดกลาง
โรงเรียนดารุนมาริฟ
มีมัสยิด 26-100 แห่ง และประเภทจังหวัดขนาดเล็ก มีมัสยิด 3-25 แห่ง ซึ่งมีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหม่ามที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นจาก 5 จังหวัด ได้รับพระราชทานรางวัล 25 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติแก่องค์กรและผู้นำของศาสนาอิสลามที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคนให้เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรมเพื่อประกอบคุณงามความดีและสร้างสรรค์ความเจริญแก่สังคมประเทศชาติ
กรรมการอิสลามประจำจังหวัด และอิหมัมผู้ทำหน้าที่ แนะนำสั่งสอนหลักธรรมของศาสนาให้แก่อิสลามิกบริษัท กับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งทำหน้าที่ให้การศึกษาอบรมเยาวชน ให้มีความรู้ในหลักวิชา และหลักธรรม จึงควรจะได้ภูมิใจในผลงานที่ได้ปฏิบัติบำเพ็ญให้สำเร็จด้วยดีตลอดมา และเต็มใจยินดีที่จะร่วมมือร่วมแรงกัน ดำเนินงานอันทรงคุณค่านี้ ต่อไปให้ยิ่งเข้มแข็งหนักแน่น เพื่อยังความดีความเจริญและความ ร่มเย็นเป็นสุข ทั้งของบุคคล ของท้องถิ่นและชาติบ้านเมือง ให้บังเกิดเพิ่มพูนและยั่งยืนตลอดไป
ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐปานามาอย่างเป็นทางการตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลสาธารณรัฐปานามาและเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเปรูอย่างเป็นทางการตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลสาธารณรัฐเปรูระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2562 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐปานามา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ อาทิ คลองปานามา พิพิธภัณฑ์คลองเชื่อมมหาสมุทรปานามา และเขตประวัติศาสตร์ของกรุงปานามากัสโกวิเอโฮ โอกาสนี้จะทรงพบกับนายควนการ์โลส บาเรลา โรดริเกส ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐปานามา และนางอิซาเบล เดเซนมาโล กาเซียเด อัลบาราโด รองประธานาธิบดี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แห่งสาธารณรัฐปานามา ณ ทำเนียบประธานาธิบดี ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐเปรู สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆ อาทิ สวนพฤกษศาสตร์แห่งอุทยานสวนเลเยนดัส พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเปรู ด้านโบราณคดี มนุษยวิทยา และประวัติศาสตร์ ศูนย์ทอผ้าพื้นเมืองแห่งกรุงกัสโก โบราณสถานเมืองโอยานไตตัมโบ โบราณสถานมาชูปิกชู และพิพิธภัณฑ์กรุงลิมาอันหนึ่งจะทรงพบกับนายมาติน อัลเบโต บิสการากอนิโค ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรู ณ ทำเนียบรัฐบาลสาธารณรัฐเปรู สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 920 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2562 เวลา 23:45 น.และจะประทับเครื่องบินของสายการบินแอร์ฟรานซ์เที่ยวบินที่ AF 166 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2562 เวลา 8:20 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 14 เมษายน พุทธศักราช 2562
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเอกรัฐหลีเสนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายซุ่มยิงและลอบวางระเบิดกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 45 บริเวณคอสะพานหมู่ที่ 4 ตำบลบงอ อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2562 ประกอบด้วย จ่าสิบโทไตรเทพมะเดื่ออาสาสมัครทหารพรานฟิรดาวสลาเตะ อาสาสมัครทหารพรานมนตรีกองช่างอาสาสมัครทหารพรานประสิทธิ์หลีปลอดและอาสาสมัครทหารพรานสาธิตพูนแก้ว ซึ่งกำลังพลทั้งหมดเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บอย่างหาที่สุดมิได้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชานุญาตให้สาธุชนเข้ากราบถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลในเทศกาลสงกรานต์ ที่ปราสาทพระเทพบิดรพระบรมมหาราชวังวันนี้ประชาชนไปถวายบังคมสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ตามที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชที่ทรงปกครองแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นและพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทำให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าอยู่ดีมีสุขจวบจนปัจจุบัน ปราสาทพระเทพบิดรสร้างขึ้นในรัชสมัยรัชกาลที่ 4 ด้วยมีพระราชประสงค์ให้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตแต่สถานที่คับแคบไม่เหมาะสมต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทั้ง 5 พระองค์มาประดิษฐานแล้วมีพระบรมราชโองการให้มีการถวายบังคมพระบรมรูปเป็นประจำทุกปีเนื่องในวันจักรี
คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ที่อาคารสมเด็จพระเทพรัตน์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลตลอดทั้งวันในวันนี้มีประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพร้อมกับลงนามถวายพระพรซึ่งต่างมุ่งหวังให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสุขอนามัยที่ทรงมุ่งมั่นแสวงหาความร่วมมือกับนานาประเทศเพื่อก่อให้เกิดการพัฒนาด้านสาธารณสุขอย่างยั่งยืน และที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรด้วยสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยทั้งในยามปกติสุขและในคราวที่เกิดภัยพิบัติต่างๆที่นอกจากจะประทานถุงยางชีพเพื่อช่วยเหลือราษฎรในเบื้องต้นแล้วยังได้ประทานความช่วยเหลือผ่านหน่วยงานและองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่อง จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้คุณศศิชารัตนถาวรและดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ